สวัสดีครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเลยวันนี้เราจะมาเปิดกล่องขนแมวกันนะทุกคน มีหกสิบกล่อง ส่วนวิธีการแรกนะทุกคนเราก็ต้องไปเอาปลาเนี่ยให้แมวก่อนนะ เราก็จะได้ขนแมวมาใช่ไหม แรกก็ไปที่ร้านค้าเลยทุกคนนี่ตรงนี้เลย แล้วก็กล่องนี้ หนึ่งกล่องใช้หกสิบขนนะทุกคน โอเค ประมาณนี้นะ แล้วเปิดกล่องกันเลย เปิดหมิงจู้ดีกว่า คนมันเยอะ ไปหมิงจู้ดีกว่า เฮ้ยดูดวงก่อนดูดวงก่อน จะจะดวงดี นี่ก็จะมาตามหาสารม่วงกันทุกคนกับ ไอ้ถุงสุ่มสัตว์ที่มันจะได้พวกไอ้ถุงสุ่มพูดที่มันจะได้แบบ พวกพูดลิงทองอะไรอย่างงี้เผื่อเราจะได้นะ ผมต้องมาลุ้นหนึ่งในศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกทีหนึ่งอะศูนย์จุดหนึ่งในหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้ปะวะ โอเค ได้อะไรอ่ะเพื่อมาตายที่ของใช้โอเค ดวงไม่ดีละทุกคน โอเคไปเลย แต่ว่าไอเทมที่ออกมาจากถุงเนี่ยมันจะเป็นตัว พี ทุกคนซึ่งมันจะเดวไม่ได้นะก็คือมันเป็นเป็นของติดตัว โอเคเลยเปิดมันนี้ดีกว่า ข้างข้างโจรเนี่ยว่า โจรคุณธรรมอะโจรที่เป็นคนดีทุกคนผมว่าน่าจะได้อยู่ เอาอันนี้วางก่อน เฮ้ยไป โอเคไป เราเปิดนี้ด้วย ผู้ทองเจียคังม่วงเล็กผู้ทองผู้ทองผู้ทองม่วงเล็กโอ้โห หนักว่ะทุกคนสิบกล่องแรก <laughs> นี่เดี๋ยวพูด ขยายปาน เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่า มันไม่ค่อย work ก็คือไอ้ถุงเนี่ย มันได้ยาขยายปานซึ่งมันเป็นยาของแบบมันเพิ่มแค่โจมตีเวทนะโจมตีปกติมันไม่ได้ทุกคน โอ้โห เฮียทุกคน หนักอะ หนักอะทุกคนหนักอะตอนเนี้ยคือหนักอะ <laughs> แม่งไม่ออกไปเลยอ่ะหนึ่งกับหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันได้ยากอะไรขนาดนั้นเน่า โอ้โห นี่กูมีม่วงใช้ยันชาติหน้าเลยเนี่ย เนี่ยความเป็นของตัวพีนะซึ่งมันเร็วไม่ได้ทุกคนแล้วเปิดทับไปได้เลยนะอันนี้มันจะแบบสแต็กวันให้เรานะ ผมมีใช้ไอ้นั่นน่ะ โอ บี ที อ่ะ โอ้โห อะไรจะยากกว่านั้น แอดบินก็ นี่ผมมีการใช้ไอ้นั่นน่ะยันเซิร์ฟปิดอ่ะได้เรื่อยๆอ่ะ โอ้โหให้ดูดิทุกคนไม่ออกเลยนะโอ้โห มันมีจริงเปล่าวะ โอ้โห โอ้โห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  ทุกคนครับ <laughs> สิ่งที่เราตามหาเหมือนจะไม่มาเลย เดี๋ยวได้อะไรบ้าง เจครั้งนี้ให้กูอย่างเยอะกูมีเปิดเลยสักสิบหน้าได้ไหมเนี่ย โอเค มีอะไรบ้าง ยา ไม่มีอะไรเลย อ่ะ ได้ถุงนี้มา ถุงนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรนะ ทุกอย่างผมเคยได้แล้ว มันเป็นอะไรก็แบบ งอกง่อยอ่ะทุกคน อ้าว ของมาสุ่มเหรอ คราวแรกผมไม่ได้อันนี้นะ ไม่ได้ปีกด้วยทุกคน เฮ้ย น่ารักจัง โอเคทุกคน คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรแล้ว มาเปิดถุงเฉยๆ โง่ๆ ไม่ได้เลยเลย เฮียโคตรเจ๋ง ผมเปิดไปหกสิบกล่องอ่ะ ขนแมวมันตกชุดละ กล่องละประมาณ กล่องละประมาณเท่าไหร่นะ กล่องละประมาณ ประมาณห้าบาทหรือเปล่า ห้าบาท ผมซื้อช่วงสามบาทสี่บาทอะไรอย่างงี้ หนึ่งกองมันมีสี่บาทอะ สี่ ผมตีเรทสี่ก่อนละกัน หกสิบกล่อง สองร้อยสี่สิบบาททุกคน ไม่ได้เลยเลย ทุเรศมาก เอาจริง ก็ใครจะเปิดก็ ลองดูคลิปนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ให้ได้เจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้ เซ็งว่ะ